สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ลุงผอ.จะพาพวกเรา มารู้จักกับ ร้าน ตัดผม ร้านแรกๆนะหรือร้านเดิมของตลาดพนมตั้งแต่สมัยเป็นทุ่งหญ้าคาหรือทุ่งหญ้าคา สมัยแรกๆที่สมัยลุงผอ.ยังเด็กอยู่นะครับ ซึ่ง อำเภอพนมสมัยนั้นน่ะ เพิ่งออกมาตั้งอยู่บริเวณปัจจุบันก็คือ กิโลเมตรที่70 71นะ70 71เดิม นะตอนนี้ก็เปลี่ยนหลักกิโลใหม่แล้วก็ทำพัฒนาขึ้นเยอะนะ ที่ลุงผอ.ว่าก็คือประมาณ50 ปีที่แล้ว นะ50 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งเป็นร้านตัดผมร้านแรกๆนะ ซึ่งยังอยู่นะยังอยู่ ซึ่งมีอยู่1 ถึง 2 ร้านสมัยนั้นยังอยู่ ซึ่งเป็นร้านของคุณตาแสวงหรือแสวงธมเกษาเดี๋ยวลุงผอ.จะไปใช้บริการด้วยนะครับ แล้วก็ให้พวกเราได้ ดูว่าร้านตัดผมร้านแรก ซึ่งตอนนี้เจ้าของร้านก็อายุ 70 กว่าแล้วนะครับ เกือบ 80 แล้วไปดูกันเลยนะครับ ไปดูเลย
ครับ นี่ก็คือบริเวณ สภาพตลาดอำเภอพนมหน้าตลาดพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในปัจจุบันนะครับ ก็มีถนน สี่เลน แล้วก็มีถนนเลียบข้างถนนในท้องถิ่น เปรียบเสมือนถนนคู่ขนานอยู่ซีกหนึ่งนะครับ ซึ่งมี อาคารทั้งสองฝั่งถนนนะครับ ซึ่ง ในนี่คือสภาพปัจจุบันนะครับ ลุงผอ. จะพาพวกเรา ไปดูร้าน ตัดผม ยุคแรกๆนะครับ ไม่ใช่ร้านแรกของอำเภอพนมนะครับ ยุคแรกๆที่มาตั้งอยู่ที่อำเภอพนมนะ ของตาแสวงนะครับ ซึ่งท่านนี่ ได้เมียเป็นคนภาคใต้ นะครับ แต่ตัวท่านเองเนี่ยตาแสวงเองเนี่ยเป็นคนจากที่ลุงผอ. ได้พูดคุยกับท่านสนิทอยู่พอสมควรเนี่ย ก็เป็นคนราชบุรีนะครับ เป็นคนราชบุรี อาจจะมีเชื้อสายมอญและไทยมอญบ้างนิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็ ท่านก็มาอยู่นานแล้วนะครับ นี่ก็คือสภาพร้านนะครับ สภาพร้าน ของตาแสวงนะครับ ซึ่งร้านแรกเป็นของตาวันนะครับตาวันซึ่งล้มเลิกไปแล้วนะครับ ของตาวันป้าพา ซึ่งป้าพาก็ทำหน้าที่ รักษาคนไข้สมัยนั้นนะครับ นี่หลวงพ่อก็ทางที่ดีก็คือมาตัดนะครับ ทางที่ดีก็คือมาตัดผมนะครับ มาตัดผมกับตาแสวงอีกนะครับ เพื่อทดสอบนะก็ได้พูดคุยกัน นะครับ ท่านก็อยู่ตอนนี้อายุ70กว่าปีแล้วครับ มาตั้งร้านตั้งแต่สมัยลุงผอ เรียนชั้นมศ1มศ2นะครับคิดดูกี่ปี นะ ท่านเองก็ ตัดผมมาสัก40-50 ปีแล้วนะครับตอนนี้ท่านก็อายุ70กว่า80 ปีแล้วตาแสวงนะแสวงธมเกษานะร้านของแกนี่แต่ว่านั่นป้ายอยู่ข้างหลังนะครับเมื่อก่อนก็ติดอยู่หน้าบ้าน นะครับ อยู่ติดกับร้านพงศักดิ์นะครับเป็นร้านแรกยุคแรกๆนะครับร้านตัดผมยุคแรกๆของอำเภอพนม นะครับ ซึ่งลุงผอก็ใช้บริการอยู่ประจำสมัยก่อนตาแสวงนี่จะไม่พูดนะครับ เคยเข้ามาใช้บริการในพูดสองสามคำแค่นั้นแหละนะสมัยนี้นี่แกก็พูดเยอะขึ้นกับคนถูกใจแต่กับลุงผอนี่จ้อตลอดนะครับเพราะถูกคอกัน นะเคยไป บุกป่าเกียนราหาหวยมาด้วยกันสมัยก่อนนู้นนะครับ นี่ก็มาใช้บริการ กันอีกนะครับ ก็ตัดผมเสร็จก็ลุงผอก็ เดินกลับมาก็อยากให้เราได้เห็นนะครับร้านเก่าแก่ซึ่งเหลืออยู่ตอนนี้นะ 3-4 ร้านหรือ 2-3 ร้านเท่านั้นแหละนะครับ มีร้านอาหารอยู่อีกร้านหนึ่งว่างๆเดี๋ยวลุงผอจะพาไปดูนะครับ ร้านอาหารก็ยังหลงเหลืออยู่โดยทายาทรับนะครับรับทำต่อแต่นี่ตาแสวงแกยังชายเดี่ยวคู่สมรสหรือว่าแม่บ้านเนี่ยเสียชีวิตไปนานแล้วครับ
นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ลุงผอก็ได้พาพวกเรา มาเจอกับ ร้าน นะครับ ยุคแรกๆของอำเภอพนมร้านตัดผมนะครับของตาแสวงแสวงธมเกษา ซึ่ง ตั้งแต่สมัยลุงผอเด็กๆหน่อยสมัยเรียนมัธยม นะครับ ซึ่งก็คิดว่า ก็พวกเราก็คงได้เห็นสภาพร้านแล้วได้คุยนะลุงผอก็ได้คุยกับคุณตาแสวงซึ่งลุงผอเรียกว่าน้าแสวง นะครับแกก็อยู่คนเดียวนะแกก็อยู่คนเดียว ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับได้บันทึกประวัติศาสตร์กันไว้ ว่า นี่คือร้านดั้งเดิมที่ยังเหลืออยู่ไม่กี่ร้านแล้วนะครับไม่กี่ร้านแล้วของอำเภอพนม นะครับนอกนั้นก็เป็นร้านใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ